จะมีความเปรี้ยว หวานแล้วก็หอมนะคะ แต่จะบอกว่าสวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนจันทร์สัมมาอะระหังแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะพาทุกคนไปเดินชมสวนเสาวรสกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนกุมภานะคะ จะพาทุกคนมาชมว่าต้นเสาวรสและผลเสาวรสของเราเป็นยังไงประมาณไหนไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำไปแล้วนะคะ ดินของเราก็จะยังมีความชุ่มอยู่นี้นะคะ อันนี้ปุ๋ยที่เราใส่ไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าสังเกตดีก็คือเราเพิ่งหว่านเม็ดปุ๋ยไปได้ยังไม่กี่วันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะผลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผลไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความดกเนี่ยก็ถือว่าดกอยู่นะคะ ความสุกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเริ่มแบบสุกแล้วนะคะ ผลม่วงเราจะเก็บทุกวันเสาร์ วันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ อันนี้ นี่นะคะ ผลก็จะประมาณนี้ ต้นของเขาเราก็จะปลูกห่างประมาณนี้นะคะทุกคน ความห่างของต้น หญ้านะคะ หญ้าช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ที่เห็นใบมันร่วงๆเนี่ยก็คือเราเพิ่งตัดแต่งกิ่งไปนะคะ นี่นะคะผลเสาวรสของเรา ยังไม่สุกเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ด้านล่างโซนด้านล่างเราก็จะปลูกถั่วแดงแซงไว้นะคะ มันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าๆนะคะ ก็เสียดายก็เลยแบบว่าปลูกเป็นถั่วแดงนะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเหมือนกัน อันนี้นะคะ ผลเสาวรสที่มันหล่นนะคะ เราก็จะเก็บ อันนี้ไปทำเป็นเบอร์ตกเกรดได้นะคะ เพราะว่ามันมีเนื้อเต็มนะคะ เดี๋ยวจะผ่าข้างในให้ดูนะคะนี่ ถึงแม้ว่าลูกมันจะเล็กนะคะ แต่เนื้อข้างในนี่คือเต็มนะคะ ยังไงก็มาชมกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ เราจะแกะจุกก่อน เราจะใช้มือกดอย่างนี้เลยนะคะ พอดีว่าเราไม่ได้เอามีดมา เราจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะคะ สะดวกดี นี่นะคะ จะบอกว่าเนื้อเต็มนะคะนี่ ถึงแม้ลูกมันจะเล็กนะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยคือเต็มเลยนะคะ ทุกคน ฉ่ำมากนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ ลูกเล็กแต่เนื้อเต็มนะคะ ชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติของเขาประมาณไหนนะคะ จะมีความเปรี้ยว หวานแล้วก็หอมนะคะ แต่จะบอกว่าเสาวรสไทยนงนะคะ เป็นพันธุ์เดียวนะคะ ที่แบบความหอมของเขาเนี่ยคือโดดเด่นมากเลยนะคะ พันธุ์ป่าเนี่ยเนื้อเยอะก็จริงแต่ว่าความหอมของเขาคือไม่ได้นะคะ ถ้าเราบ่มไว้จนแบบผิวมันเหี่ยวนะคะ เราจะได้รสชาติที่แบบจะหวานนำเลยนะคะ บรรลุก็คือจะไม่ติดเปรี้ยวเลยนะ อันนี้คือแดนสดนะคะ จะยังติดเปรี้ยวเยอะกว่าหวาน แต่ว่ามีความหวานแล้วก็ความหอมนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ช่องสวนจันทร์สัมมาอะระหังไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเกี่ยวกับทางการทำสวนเสาวรสแน่นอนค่ะ ถ้าใครแบบอยากรู้ข้อมูลหรือว่าสอบถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ